ตอนที่เราเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน Threads นะครับ จะพบว่ามันผูกกับบัญชี Instagram ของเรานั่นเองนะครับ ส่งผลให้ก่อนหน้านี้ที่เราอยากลบบัญชีในแอปพลิเคชัน Threads เนี่ยมันลบไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะลบบัญชี Instagram ไปด้วยนะครับ แต่ในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันสามารถลบได้แล้วครับ มันจะไม่ผูกกับบัญชี Instagram ของเราแล้วนั่นเองนะครับ วิธีการลบบัญชีในแอปพลิเคชัน Threads จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เอาละครับ เรามาดูวิธีการลบบัญชีในแอปพลิเคชัน Threads ของเรากันเลยนะครับ กดเข้าไปที่ตัวแอปเลย หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่เมนูโปรไฟล์ของเราที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับ พอเข้ามาในโปรไฟล์ของเราแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปต่อที่สองขีดที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปต่อที่เมนูบัญชีนั่นเองนะครับ พอเข้ามาในเมนูบัญชีของเราแล้วนะครับ จากนั้นเราจะไปต่อที่เมนูปิดใช้งานหรือลบโปรไฟล์นั่นเองนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าทางระบบจะบอกเราว่าเราสามารถปิดได้แบบชั่วคราว หรือว่าจะลบได้ถาวรนะครับ และที่สำคัญนะครับ การลบโปรไฟล์ในบัญชี Threads เนี่ย มันจะไม่ส่งผลต่อบัญชี Instagram ของเราด้วยนั่นเองนะครับ และถ้าเราแน่ใจว่าจะลบโปรไฟล์นี้นะครับ ให้มากดที่ปุ่มลบโปรไฟล์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ ทางระบบเนี่ยจะให้เราใส่รหัสผ่านบัญชี Instagram ของเราเพื่อยืนยันในการลบนั่นเองนะครับ เราก็กรอกรหัสผ่านได้เลย หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มลบโปรไฟล์ได้เลยครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับ ทางระบบก็จะบอกเราว่ากำหนดเวลาลบบัญชีนี้แล้วนะครับ โดยเวลาในการลบบัญชีเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันนั่นเองนะครับ ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยเราก็สามารถไปยกเลิกการลบได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เรากดตกลงได้เลยครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการลบบัญชีในแอปพลิเคชัน Threads ของเรานั่นเองนะครับนายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามต้องไม่พลาดที่จะกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ